สวัสดีค่ะ เจอกับคุณครูยุภาวรรณเช่นเดิมนะคะ กับวิชาสุขศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้พบกับคุณครูในหัวข้อเรื่องการเลือกใช้บริการสุขภาพ วันนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องบอกให้ได้นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถอธิบายแหล่งบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขของรัฐและของเอกชนได้ นักเรียนสามารถเลือกใช้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขได้นะคะ นักเรียนรู้จักหรือเคยใช้บริการสถานบริการสุขภาพทางการแพทย์และสาธารณสุขหรือไม่ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนนะคะ เคยใช้บริการ เคยพบแพทย์เพื่อตรวจหรือเมื่อมีปัญหาสุขภาพต่างๆ ทุกคนน่าจะเคยเข้าสถานพยาบาลนะคะ มาดูความหมายของการบริการสุขภาพกันค่ะ การบริการสุขภาพหมายถึงการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขในรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาและความต้องการของประชาชนในเรื่องสุขภาพอนามัย และเป็นการยกระดับสุขภาพอนามัยของประชาชนให้อยู่บนรากฐานของการมีสุขภาพอนามัยที่ดี การให้บริการสุขภาพแบ่งออกเป็นสองรูปแบบคือ การให้บริการโดยหน่วยงานรัฐบาล และการให้บริการโดยหน่วยงานเอกชน ลำดับขั้นการเลือกใช้บริการสุขภาพ เริ่มจากฐานล่างสุด ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชน เป็นการบริการสาธารณสุขมูลฐานระดับหมู่บ้าน สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบล โรงพยาบาลชุมชน รักษาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้น เป็นบริการสาธารณสุขระดับหนึ่งปฐมภูมิ ในระดับตำบล อำเภอ สาม โรงพยาบาลทั่วไป รักษาอาการเจ็บป่วยปานกลางเรื้อรัง เป็นบริการสุขภาพระดับสอง ทุติยภูมิ ระดับจังหวัด สี่ โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลเฉพาะทาง โรงพยาบาลมหาลัย รักษาอาการเจ็บป่วยซับซ้อน เป็นบริการสาธารณสุขระดับสาม ตติยภูมิ ในระดับกทม จังหวัด ระดับศูนย์กลาง วิธีการใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพเมื่อเจ็บป่วย เมื่อนักเรียนมีอาการเจ็บป่วยทั่วไป สามารถเข้ารับการรักษาที่หน่วยบริการปฐมภูมิก่อนทุกครั้ง สอง แจ้งความจำนงขอใช้สิทธิ์ พร้อมแสดงหลักฐานประกอบ เช่น ใช้บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวซึ่งมีรูปถ่ายที่ทางราชการออกให้ หากมีการเจ็บป่วยฉุกเฉิน สามารถเข้ารับการรักษากับหน่วยงานบริการของรัฐหรือเอกชนที่เข้าร่วมโครงการหรือที่อยู่ใกล้ที่สุด แจ้งความจำนงขอใช้สิทธิ์พร้อมหลักฐานประกอบ เช่น บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวที่มีรูปถ่ายที่ทางราชการออกให้เช่นเดียวกันค่ะ กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน สามารถเข้ารับบริการที่หน่วยงานอื่นที่เข้าร่วมโครงการหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า นอกเหนือหน่วยบริการประจำได้ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง การเข้ารับการรักษากรณีเกิดอุบัติเหตุ หนึ่ง กรณีอุบัติเหตุทั่วไป ควรเข้ารับการรักษายังหน่วยบริการของรัฐหรือเอกชนที่เข้าร่วมโครงการหรืออยู่ใกล้ที่สุด สอง กรณีประสบภัยจากรถ เข้ารับการรักษายังหน่วยราชการที่เข้าร่วมโครงการ โดยการแจ้งสิทธิพร้อมหลักฐานประกอบ หากมีความเสียหายเกินค่าเสียหายเบื้องต้น ให้ผู้ป่วยสำรองจ่าย แล้วไปรับคืนจากบริษัทประกันภัยของคู่กรณี สอง เข้ารับการรักษายังหน่วยบริการที่ไม่เข้าร่วมโครงการ แจ้งสิทธิ์พร้อมหลักฐานประกอบ และสำเนาพรบรถที่ประสบภัย ติดต่อสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ เพื่อประสานงานหาเตียงรองรับในการใช้สิทธิ์ หลักประกันสุขภาพเบื้องต้น หากมีความเสียหายเกินค่าเสียหายเบื้องต้น ให้ผู้ป่วยสำรองจ่าย แล้วไปรับคืนจากบริษัทประกันภัยของคู่กรณี การส่งต่อเพื่อรักษาต่อเนื่อง หนึ่ง เข้ารับการรักษาณหน่วยบริการตามสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ สอง แจ้งความจำนงเพื่อขอใช้สิทธิ์ทุกครั้ง พร้อมทั้งแสดงบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรที่มีรูปถ่ายที่ทางราชการออกให้ สาม หากการรักษาพยาบาลทุกครั้งเกินศักยภาพของหน่วยบริการปฐมภูมิ จะพิจารณาส่งต่อไปยังหน่วยบริการที่มีศักยภาพสูงกว่าตามภาวะความจำเป็นของแต่ละโรค สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากงานไว้หนึ่งงานนะคะ คำถามจะอยู่ใน Google Site นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปตอบคำถามให้เรียบร้อยนะคะ